ฝันสักวันจะพบใคร ที่ดีพร้อมที่ได้อย่างใจมารักกัน กลับได้พบแค่คนที่มีไม่ครบครัน อย่างฉันคนนี้คนนี้ที่เคียงข้างเธอ ผู้ชายในฝัน ฉันคงเป็นไม่ไหว ถ้าแม้ลำบากใจ วันไหนจะเดินแยกทางไม่โทษเธอ แต่ถ้าจะขอ ให้ฉันรักเธอเสมอ ให้รักเธอหมดใจ แค่นี้ที่ทำเพื่อเธอได้ดี ยิ่งกว่าใคร อะไรวะเดี๋ยวฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส